AGENTLE Perfect Pack กระเป๋าเป้สะพายหลังผู้ชาย
ไซส์ผู้ชาย
ใบใหญ่ สิบแปด นิ้ว มีช่องมาให้ครบโน้ตบุ๊ก MacBook ได้ถึง สิบเจ็ด นิ้วเลย iPad ได้ทุกรุ่น
ใส่
เป็นช่องแยกซับฟองน้ำให้ด้วยช่องใส่
ช่อง
gadget Nintendo สายชาร์จ Power Bank อุปกรณ์
อุป
ไอ ที gadget เล็กๆ น้อยๆเนี่ย adapt ใส่ได้เปลี่ยนเป็นขวดน้ำเล็กได้ด้วย
ได้เลย มีสายรัดของให้
มาดูอีกฝั่งกันครับ จะใส่เป็นของลับสำคัญในวันออกศึก หรือจะใส่เป็นกระเป๋าตังค์แบบนี้ก็ได้ Headphone สมุดเล่มเล็ก หรือจะเอกสารแฟ้มก็ได้นะ เสื้อผ้าสักชุด หรือจะของเล็กๆ น้อยๆใส่เพิ่ม ด้านหลังมีช่องซ่อนใส่เป็นโทรศัพท์หรือพาสปอร์ตอย่างอื่นก็ได้ มีช่องซิปปิดมาอย่างดีง่ายไม่ต้องเปิดซิป
หยิบ
ส่วนสายเนี่ยเอาไว้ยึดกับกระเป๋าเดินทางได้
ใหญ่
ฟองน้ำตัวหลังและบ่ามอบสัมผัสความนุ่มพิเศษเหนือระดับ
ม
Extra Thick Foam Padding ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บหลัง วัสดุตัวเคส เอ บี เอส บวก พี ซี Hard Shell แข็งแรงและให้ความเบาไปด้วยในตัว น้ำหนักกระเป๋าเปล่า หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม ถือว่าทำได้เบาที่สุดสำหรับวัสดุเคสตัวนี้ และไซส์ที่มาให้ถึง สิบแปด นิ้ว สูงถึง สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ดีไซน์ Minimalist Quiet Luxury และ Timeless Style ด้วยดีไซน์ที่เรียบหรู ดูดีแบบไม่มีโลโก้ตะโกน เอามาซ่อนไว้ด้านหลังในส่วนต่างๆ เล็กๆ และความเรียบดูดีนี้ก็ส่งให้เป็นดีไซน์ที่ timeless style ได้ด้วย ด้านในของเขาก็จะมีความ utility หน่อยๆ เพราะช่องเก็บของเนี่ยถือว่าซอยมาให้เพียงพอต่อความจำเป็น
ซอย
แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก จนทำให้ขาดความ luxury ไป วัสดุซิปได้มาตรฐานเป็นซิป วาย เค เค ที่แบรนด์ใหญ่ๆ ทั่วโลกนิยม การล็อกมาแบบ
ใช้
ที เอส เอ ล็อกเป็นมาตรฐานการล็อกของตัวกระเป๋าเดินทางที่เราไม่จำเป็นต้องมีลูกกุญแจ แต่ลูกกุญแจตรงนี้จะสำหรับเจ้าหน้าที่สนามบิน
เนี้ย
ที่ถ้าตรวจพบสิ่งแปลกปลอมในกระเป๋าเราอะเขาจะสามารถเปิดกระเป๋าเราได้แบบไม่ต้องทำลายกระเป๋าเราทิ้งหรือทำลายกุญแจมาตรฐานการล็อกแบบรหัส
มาตร
หนึ่งร้อย way แบบเนี้ยถือว่าปลอดภัยเป็นมาตรฐานกระเป๋าเดินทางที่เขาใช้กันหายห่วงเรื่องตัวล็อกตัวนี้ได้เลย ส่วนเรื่องเป็นรอยง่าย ตัววัสดุมีการเคลือบแบบ dot coating ที่เป็นลายจุดๆๆเพื่อกันรอยขีดข่วนได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเจอของแข็งเนี่ยจะกันไม่ได้
จริง
และเวลาโดนนิ้วมือที่เปียกหรือมีความชื้นที่นิ้วมือก็อาจเกิดรอยได้ แต่รอยความชื้นจากนิ้วมือสามารถเช็ดด้วยผ้าแห้ง รอยพวกนี้ก็จะหายเกลี้ยงเลยเหมือนตอนที่ได้มาใหม่ๆ ใส่ใจยันสายที่เก็บสายของกระเป๋า เราก็มีที่เก็บมาให้ ใบเนี้ยสินค้าใกล้หมดแล้วนะครับ ต้องรีบจัดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าหมดล็อตเนี้ยรอผลิตอีกทีเนี่ยรับรองได้เลยว่านานไม่แน่ก็อาจจะไม่ผลิตแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
เจอ
เดี๋ยวจะมารีวิวใบไหนเพิ่มอีก รอติดตามกันได้เลยนะครับ